ครับสวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้องนะครับพี่น้องทุกท่านที่มาชั้นเรียนวันนี้นะครับเรื่องระเบิดการรับใช้นะครับนะครับผมเองก็วันนี้จะมีการแบ่งปันในหัวข้อที่ชื่อว่าความสนุกสนานในการรับใช้นะครับก็คือว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับในการที่เราจะเรามาเรียนชั้นเนี้ยเพื่อเราจะรับใช้นะฮะถ้าพี่น้องเรียนไปแล้วอาจจะไม่ได้เอาไปใช้เนี่ยอาจจะเสียดายมากนะครับหรือมาฟังแค่ให้มันเหมือนกับเป็นบทเรียนบทหนึ่งนะครับมันก็จะไม่เกิดผลมากแต่ผมเชื่อว่าทุกครั้งที่ผมแบ่งปันนะครับผมพยายามเอาหลักการของพระวจนะนะครับเอามาสอนด้วยนะครับ ผมมีการมาแบ่งปันนะครับในหัวข้อที่ชื่อการสนุกสนานในการรับใช้นะครับเรื่องที่สำคัญมากๆเลยเนี่ยในการรับใช้พระเจ้านะครับก็คือความสนุกสนานนะครับ จริงๆเนี่ยบางคนเนี่ยอาจจะคิดว่าการรับใช้พระเจ้าเป็นความเครียดนะครับเครียดดูจริงจังดูเป็นเรื่องที่มันดูจริงจังดูเป็นฝ่ายวิญญาณอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ในความเป็นจริงเนี่ยสิ่งที่ผมสังเกตมาเสมอนะครับว่าจริงๆเนี่ยเสียงหัวเราะหรือความสนุกสนานในการรับใช้เนี่ยจะทำให้การรับใช้ของเราเกิดผลนะครับ แน่นอนนะครับเรารับใช้เนี่ยเราทำทุกอย่างอย่างดีเลิศนะครับถวายเกียรติพระเจ้าแต่ว่าในการรับใช้นะครับความสนุกสนานความชื่นบานความยินดีนะครับเป็นองค์ประกอบสำคัญมากนะครับในการรับใช้พระเจ้านะครับพี่น้องรู้ไหมว่าจริงๆเนี่ยพระเจ้านี่นะครับพระองค์ทรงมีบุคลิกหนึ่งนะครับพระเจ้าในความคิดของชาวกรีกเนี่ยเป็นพระเจ้าที่เคร่งขรึมนะครับดูไร้อารมณ์นี่นะครับแต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรานะครับทรงสร้างเราตามพระฉายของพระองค์นะครับพระเจ้าเนี่ยมีมุมมองแบบนี้เช่นเดียวกันนะครับในลูกาบทที่สิบข้อที่สิบเก้านะครับบอกว่าดูเถิดเราให้พวกท่านมีอำนาจเหยียบงูร้ายและแมงป่องและมีอำนาจยิ่งใหญ่กว่ากำลังศัตรูไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดทำอันตรายแก่ท่านได้เลยนะครับไม่มีอะไรทำอะไรอันตรายท่านได้ท่านมีอำนาจที่มาจากพระเจ้านะครับแต่ฟังดีนะครับพระคัมภีร์บอกว่าแต่ว่าอย่าเปรมปรีในสิ่งนี้คือที่พวกผีอยู่ใต้บังคับท่านแต่จงเปรมปรีเพราะชื่อท่านจดไว้ในสวรรค์นะครับพระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่าอย่าเปรมปรีในสิ่งนี้นะครับเพราะว่าผีเนี่ยอยู่ภายใต้บังคับของสาวกนะครับจริงๆเนี่ยในบริบทตอนนี้นะครับคำว่าเปรมปรีเนี่ยมาจากคำว่าชัยโรนะครับที่แปลว่าปลื้มปิติเบิกบานเต็มไปด้วยความเบิกบานนะครับความหมายของพระคัมภีร์ก็เลยแปลว่าเมื่อผีหรือวิญญาณชั่วเนี่ยอยู่ภายใต้บังคับของเหล่าสาวกนี่นะครับเหล่าสาวกมีความปลื้มปิติมากเฮฮาปาร์ตี้มากแล้วก็มีความสุขมากนะครับมีความปลื้มปิติเบิกบานใจเคยเห็นคนผิวปากไหมฮะที่เขาเดินมาแล้วเขาก็ผิวปากว่าเขามีความสุขจังเลยอย่างนี้นะครับมันมันมีความสุขในการทำสิ่งนั้นสิ่งนี้นะครับสิ่งนี้เป็นความสุขนะครับที่เกิดขึ้นประมาณว่าถูกหวยอะไรอย่างนี้นะครับมีความปลื้มปิตินะครับมีความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้นหมายว่าในการรับใช้ที่สาวกไปขับผีเนี่ยและเมื่อผียอมอยู่ใต้บังคับนะครับเขามีความสนุกสนานแล้วก็ชื่นบานในการรับใช้จริงๆนะครับนี่คือบริบทหรือบรรยากาศไม่ได้เคร่งเครียดนะครับเหมือนในหนัง Exorcism อะไรอย่างเงี้ยนะครับพระเยซูกำลังบอกว่าพระองค์เห็นว่าพวกเขาเนี่ยมีความ เขาเรียกว่าปลื้มปิ่มนะครับมีความกระดีกระดาในการที่ปฏิบัติรับใช้พระเจ้าแล้วผีอยู่ภายใต้การควบคุมของเขานะครับพระเยซูทรงบอกว่าบอกให้เห็นเลยว่าจริงๆในการรับใช้พระเจ้านี่นะครับการปลื้มปิติในการที่วิญญาณชั่วอยู่ภายใต้บังคับก็ไม่ได้เป็นเรื่องผิดนะครับพระคัมภีร์กำลังบอกอย่างนี้เช่นเดียวกันนะครับเรื่องนี้นำความปลื้มปิติมาในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าความสนุกสนานในการรับใช้พระเจ้าต้องยอมรับนะครับเวลาไปขับผีเนี่ยสนุกจริงๆนะครับบางทีก็เห็นพระเจ้าทำการบางอย่างวิญญาณชั่วต้องพ่ายแพ้ไปในพระนามพระเยซูนี่นะครับเพราะฉะนั้นในพระคัมภีร์พระเยซูนะครับให้มุมมองว่าในการรับใช้ควรจะเป็นการรับใช้ที่มันมีความปลื้มปิติ นะครับมีความชื่นชมยินดีในหลายๆตอนนะครับนอกจากนี้นะครับยังมีอีกนะครับคำนี้ถูกเอาไปใช้หลายตอนในพระคัมภีร์จริงๆนะครับว่าไชโรนี่นะครับในมัทธิวบทที่สองข้อที่สิบก็บอกว่าเมื่อนักปราชญ์ได้เห็นดวงดาวนั้นแล้วเขาก็มีความชื่นชมยินดียิ่งนักพระคัมภีร์กำลังบอกว่าเขาก็ชื่นชมยินดีเมื่อพบดาวที่จะนำไปหาพระเยซูนักปราชญ์เหล่านี้รับใช้พระเจ้านะครับก็ชื่นชมยินดีนะครับในมัทธิวบทที่ห้าข้อที่สิบสองก็บอกว่าจงชื่นชมยินดีอย่างเหลือล้นอ่าพี่น้องเห็นไหม เพราะว่าบำเหน็จท่านมีบริบูรณ์ในสวรรค์เพราะเขาได้ข่มเหงศาสดาพยากรณ์ที่อยู่ก่อนท่านเช่นเดียวกันข่มเหงนะครับเช่นต่อว่าโจมตีศาสดาพยากรณ์อย่างโมเสสก็เจอโครามาท้าทายอำนาจนะครับมาทำอะไรที่เป็นลักษณะของการข่มเหงนะครับข่มเหงต่อว่านะครับแต่พระเยซูบอกว่าจงชื่นชมยินดีอย่างเหลือล้นคือประมาณว่าเฮ้ยเราอะเป็นเหมือนไอดอลเราแล้วนะเนี่ยดูสิฉันเป็นเหมือนคนนั้นเลยนะที่เขาโดนเหมือนพระเยซูโดนฉันก็โดนด้วยอะไรอย่างนี้นะครับเป็นภาพของความรู้สึกโดนข่มเหงโอ้ยดีใจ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 โอ้ยดีใจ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 นะครับเป็นภาพของการรู้สึกแม้จะโดนข่มเหงหรือโดนว่านะครับก็ยังมีความสนุกสนานมีความชื่นชมยินดีอยู่นะครับในมัทธิวบทที่สิบแปดข้อสิบสามก็ใช้คำว่าชื่นชมยินดีเช่นเดียวกันนะครับบอกว่าถ้าเขาพบแกะตัวนั้นเขาจะมีความชื่นชมยินดียิ่งกว่าที่มีแกะเก้าสิบเก้าตัวที่ไม่ได้หลงหายนั้นพระคัมภีร์บอกว่าเมื่อไปติดตามคนนะครับมาติดตามพระเจ้าที่หลงหายนะครับแกะทั้งหลายที่หลงหายให้กลับมาในนามพระเยซูนะครับพอกลับมาเนี่ยก็มีความปลื้มปิติมีความดีใจ กับคนที่หลงหายที่ได้กลับมานะครับในพระธรรมโรมสิบสองข้อสิบสองก็บอกอีกบอกว่าจงชื่นชมยินดีในความหวังจงอดทนต่อความยากลำบากตอนเจอความลำบากก็มีความรู้สึกชื่นชมยินดีนะครับเพราะฉะนั้นในความเป็นจริงบริบทของการรับใช้ผมไม่ได้พูดในบริบทที่ว่าเราต้องทำบรรยากาศนะครับแต่ว่าตอนนี้เป็นการบอกว่าพระเจ้าเนี่ยเขียนในพระคัมภีร์ตลอดเวลาว่าเราสามารถมีความสนุกสนานปลื้มปิติชื่นชมยินดีได้ในทุกเวลาของการรับใช้การตามลูกแกะหลงหายมีการนำจากดวงดาวมีการโดนข่มเหงเหมือนผู้เผยพระวจนะนะครับเราสามารถมีเสียงหัวเราะเราสามารถทำให้เป็นบรรยากาศที่มันสนุกสนานได้อยู่ตลอดเวลาเป็นเต็มไปด้วยความปลื้มใจ ความปลื้มใจที่นี่มันหมายถึงความชัยโยอ่ะนะชัยโรนะชัยโยอย่างนี้นะครับแล้วที่สำคัญนะอันนี้ผมแถมให้นิดนึงในมัทธิวยี่สิบหกข้อสี่สิบเก้าขณะยูดาสตรงมาหาพระเยซูทูลว่าสวัสดีพระอาจารย์แล้วก็จูบพระองค์นะครับในคำนี้ที่ใช้อธิบายนะครับแปลว่ายูดาสตอนจะทรยศเนี่ยก็มาด้วยความชื่นชมร่าเริงเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับอันนี้ก็คือเป็นภาพว่าหลายคนที่อาจจะทรยศท่านทำสิ่งไม่ดีกับท่านนะครับแต่เขาสามารถแสดงออกได้อย่างปลื้มปิติเช่นเดียวกันนะครับผมให้ภาพบริบทชัดเจนนะครับว่าพระคัมภีร์มักจะบอกว่าในทุกขั้นตอนในการรับใช้พระเจ้าเนี่ยจำเป็นจะต้องมีความปลื้มปิตินะครับปลื้มปิติประชุมก็ปลื้มปิติสอนพระคัมภีร์ก็ปลื้มปิติทุกอย่างก็คือปลื้มปิติหมดนะครับแล้วขับผีก็ปลื้มปิตินะโดนข่มเหงก็ปลื้มปิตินะครับเพราะฉะนั้นมุมมองความคิดของการที่มีความสุขสนุกเต็มไปด้วยความปลื้มปิติอยู่ในการรับใช้ในเกือบทุกๆด้านในพระคริสตธรรมคัมภีร์นะครับพี่น้องนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญเนี่ยเราจำเป็นจะต้องรักษาบรรยากาศของการรับใช้พระเจ้านะครับในโบสถ์เนี่ยให้เกิดความปลื้มปิตินะครับในกลุ่มแคร์เนี่ยมันต้องเป็นแคร์ที่มีบรรยากาศของเสียงหัวเราะสนุกสนานนะครับนะครับควรเต็มไปด้วยความสนุกสนานนะครับไม่ควรจะเครียดเคร่งเครียดเต็มไปด้วยสิ่งต่างๆที่มันดูกดดันแล้วก็ดูเป็นศาสนาดูเป็นกฎเกณฑ์เต็มไปหมดนะครับเดี๋ยวผมจะเจาะลึกว่าเราควรจะต้องทำยังไงบ้างนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เราเริ่มเข้าใจแล้วนะครับว่าถ้าเราเป็นผู้นำกลุ่มเราจำเป็นจะต้องสร้างบรรยากาศของความสนุกสนานชื่นชมยินดีในคริสตจักรอย่าให้ตึงเครียดเกินไปนะครับในบรรยากาศการประชุมภารกิจต่างๆนะครับควรจะมีเสียงหัวเราะนะครับเพราะมันจะทำให้คนเนี่ยอยากเข้าร่วมในการประชุมหรือมีส่วนร่วมในการรับใช้กับท่านนะครับเพราะฉะนั้นหลายครั้งเนี่ยอาจจะต้องเป็นคนที่มีบุคลิกของความสนุกสนานด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหลายครั้งอาจจะเป็นจุดเล็กๆแค่นั้นเองนะครับใครประชุมกับท่านก็เครียดไปหมดเลยจริงจังมากๆเลยนะครับจนทุกคนเครียดไปหมดเลยนะครับไม่มีความสนุกสนานเลยนะครับผมอยากแบ่งปันหลักการจากพระคัมภีร์นะครับว่าเราจะทำให้เกิดบรรยากาศในการรับใช้ที่มีบรรยากาศของความปลื้มใจปลื้มปิติได้ยังไงนะครับประการแรกนะครับอย่างแรกนะครับอย่าวางภาระที่หนักเกินไปให้กับสมาชิกนะครับพระคัมภีร์เนี่ยได้ได้บอกว่านะครับในมัทธิวยี่สิบสามข้อยี่ข้อสองบอกว่าด้วยว่าพวกธรรมาจารย์และฟาริสีนั่งบนที่นั่งของโมเสสนะครับทุกสิ่งที่เขาสั่งสอนท่านจงประพฤติตามเว้นแต่การประพฤติของเขาอย่าได้ตามเลยเพราะเขาเป็นผู้สั่งสอนแต่เขาเองหาทำไม่ฟังดีนะครับด้วยว่าเขาเอาภาระหนักและแบกยากวางบนบ่ามนุษย์ ส่วนเขาเองแม้แต่นิ้วก็ไม่จับเลยพี่น้องฟาริสีตั้งกฎเขาเรียกมิชนาหรือกฎที่เป็น fence law หรือเป็นกฎของรั้วนะครับเพื่อกั้นไม่ให้คนไปทำผิดในสิ่งที่อยู่ในรั้วคือคือกันไว้ก่อนเลยหลายหลายห่างไกลเลยเพื่อที่คนจะไม่ทำผิดบาปจากกฎธรรมบัญญัติของพระเจ้านะครับแต่มันกลายเป็นการวางภาระแล้วก็แบกยากเอาไว้บนบ่าของผู้ที่ฟังคำสอนของฟาริสีนั่นเองนะครับเป็นภาระที่หนักและแบกยากนะครับหมายความว่าหลายครั้งนะครับพี่น้องถ้าภาระอะไรที่มันหนักมันคงไม่มีอะไรสนุกไม่สนุกนะครับผมเชื่อว่าเวลาเราขายของได้เนี่ยเราคงมีความสุขนะฮะผมจำได้ตอนที่ผมมีออเดอร์เยอะมากๆเลยนะครับจนมันเริ่มเป็นภาระกลัวว่าจะส่งไม่ทันมีความกดดันนี่นะครับมันกลายเป็นภาระหนักแล้วมันก็แบกยากความสนุกความชื่นชมกลายเป็นความเครียดนะครับในมัทธิวบทที่สิบเอ็ดข้อยี่สิบแปดบอกว่าบรรดาผู้ทำงานเหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักหรือภาระของศาสนาภาระของโปรแกรมภาระของงานรับใช้ที่มีเต็มไปหมดเลยนี่นะครับจงมาหาเรา แล้วเราจะให้ท่านทั้งหลายหายเหนื่อยและเป็นสุขพระคัมภีร์กำลังบอกว่าไงครับเวลาเราทำงานหนักเกินไปนี่นะครับมันไม่มีใครเป็นสุขหรอกครับพระเยซูบอกว่าภาระที่ฟาริสีเนี่ยตั้งกฎต่างๆเนี่ยเอาให้คนแบกนี่นะครับแบกคือจำเป็นต้องแบกคุณต้องเอาคุณต้องรับน้ำหนักสิ่งนั้นนี่นะครับพระเยซูบอกว่าอย่าเอาแอกศาสนามาแบกไว้แต่เอาแอกพระเยซูมาแบกเองนะครับเพราะว่ามัทธิวสิบเอ็ดข้อยี่สิบเก้าบอกว่าจงเอาแอกจากเราแบกไว้ แล้วเรียนรู้จากเราเพราะเรามีใจอ่อนสุภาพและถ่อมลงท่านทั้งหลายจะพบความสงบสุขในใจของตนด้วยแอกของเราก็แบกง่ายภาระของเราก็เบานะครับพระคัมภีร์กำลังสอนว่าหลายครั้งนะครับเมื่อเราเป็นผู้นำเนี่ยเราอย่าพยายามเราต้องรู้จักที่จะมีใจอ่อนสุภาพและถ่อมลงเพื่อจะฟังคนด้วยบางครั้งนี่นะครับอย่างล่าสุดเนี่ยเราประชุมกันเมื่อวันวันจันทร์นี่นะครับทุกคนก็บอกว่าเออมันมันเหนื่อยมากเลยเพราะว่าวันจันทร์เนี่ยทุกคนก็สอนพระคัมภีร์คนสอนก็สัตย์ซื่อมากนะครับสอนอย่างไม่เคยขาดเลยนะครับแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าคนก็รู้สึกว่ามันหนักนะครับแล้วคนก็เริ่มเข้าน้อยลงน้อยลงในวันจันทร์เพราะว่าโปรแกรมเรามันเยอะมากเลยนะครับแล้วผมก็ฟังพี่น้องทุกคนก็มีความคิดเราไปออกกำลังกายกันบ้างไหมไปใช้เวลาส่วนตัวกับครอบครัวบ้างไหมแล้วผมก็เข้าใจโอ้ใช่นะครับมันอาจจะหนักเกินไปพอผมถ่อมใจลงนะครับฟังพี่น้องผมก็เสนอว่าเรายกเลิกไปก่อนไหมเพื่อที่จะไม่หนักเกินไปมีเวลาพักบ้างนะครับในการที่รับใช้พระเจ้านะครับเพราะฉะนั้นหลายครั้งนะครับแต่จริงๆเนี่ยคริสตจักรที่กรุงเทพเนี่ยอาจจะมีคนเยอะนะครับหรือคริสตจักรที่เริ่มโตขึ้นเนี่ยหลายครั้งเนี่ยมันอาจจะมีโปรแกรมหลายอย่างนะครับเพราะคนมันมีหลากหลายมันก็เลยแต่ว่าเราควรจะเฉลี่ยให้แต่ละคนเนี่ยมีความรับผิดชอบระดับหนึ่งนะครับไม่ใช่มากเกินไปจนเป็นการแบกภาระหนักนะครับหนักจนเขาเครียดนะครับหนักในสิ่งที่มันไม่มีความจำเป็นที่จะต้องทำนะครับเพราะฉะนั้นเคล็ดลับสำคัญในการสร้างความปลื้มปิติให้กับคนนะครับคืออย่าเอากฎเกณฑ์หรือการรับใช้ที่เป็นลักษณะของการที่เป็นภาระหนักเกินไปไปให้สมาชิกทำเขาจะไม่มีความชื่นชมยินดีเพราะรู้สึกว่ามันมากเกินไปมันหนักเกินไปนะครับหลายครั้งเนี่ยงานอาจจะหนักได้นะครับแต่ต้องไม่ควรมีลักษณะของการบังคับนะครับเช่นสรุปคำสอนต้อง เอ สี่ เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็เลยบอกว่าเออก็สรุปมาจะสามคำก็ได้จะพูดมาก็ได้อะไรก็ได้นะครับให้ภาระมันไม่หนักเกินไปมันจะได้แบกง่ายแต่ก็ควรจะแต่พระคัมภีร์ไม่ได้บอกว่าห้ามไม่ให้แบกพี่น้องเข้าใจไหมครับต้องสมดุลด้วยเพราะพระเยซูก็มีแอกให้แบกด้วยแต่แบกง่ายแล้วก็เบาเพราะฉะนั้นในความเป็นจริงนะครับคริสเตียนหรือคริสตจักรจำเป็นต้องมีภาระที่ต้องแบกแต่ไม่ควรจะหนักเกินไปไม่ควรจะเป็นเหมือนเป็นศาสนานะครับที่มันมากเกินไปนะครับการที่เราไม่เอาภาระเช่นทุกคนต้องมาอธิษฐานวันเสาร์ทุกคนต้องมาโบสถ์อาทิตย์ละสองครั้งบางคนอยู่นครปฐมนู่นนะครับบางคนอยู่ชลบุรีนู่นนะครับไกลมากเลยกว่าเขาจะมานะครับเขาต้องมาตลอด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 นะครับก็กลายเป็นภาระหนักนะครับแต่อาจจะแบบเดือนละครั้งอย่างเงี้ยไม่มากเกินไปไม่ใช่ไม่มีภาระเลยนะครับแต่มีบ้างแต่ไม่หนักเกินไปนะครับเพื่อคนเนี่ยจะได้พักแล้วก็มีภาระรับผิดชอบพอสมควรที่จะมีโอกาสได้ทำในสิ่งที่พระเยซูให้ภาระกับเขานะครับแน่นอนนะครับภาระจำเป็นต้องมีแต่ต้องเป็นภาระที่เบาและแบกง่ายนะครับแนวความคิดนี้ก็เป็นแนวความคิดของเปาโลเช่นเดียวกันนะครับในเอเฟซัสบทที่สี่ข้อที่สิบหกนะครับบอกว่าคือเนื่องจากพระองค์นั้นร่างกายทั้งสิ้นที่ต่อสนิทผูกพันกันโดยทุกข้อต่อก็ได้ช่วยชูกำลังกันตามขนาดแห่งอวัยวะทุกส่วน ร่างกายนั้นจึงได้จำเริญเติบโตขึ้นเองด้วยความรักนะครับพระคัมภีร์บอกว่าร่างกายทุกส่วนที่ต่อสนิทกันแล้วนี้นะครับจำเป็นจะต้องชูกำลังตามขนาดอวัยวะเวลาเราไปฟิตเนสนี่นะครับเวลาอะไรที่มันจะไม่ต้องเล่นกล้ามเนื้อที่เป็นแขนเนี่ยมันจะเบากว่ากล้ามเนื้อที่เป็นขาเยอะเลยนะครับเพราะว่าขารับภาระได้มากกว่านะครับแต่ว่าแต่ละอวัยวะจำเป็นจะต้องมีภาระนะครับเล็กๆน้อยๆแล้วพระคัมภีร์บอกว่าเมื่ออวัยวะทุกส่วนมีการได้รับใช้ร่างกายพระวรากายจะจำเริญขึ้นนะครับหรือบางคริสตจักรที่ผมหนุนน้ำใจให้ท่านทำทำไลฟ์นะครับหรือทำภาระรับใช้บางอย่างนี่นะครับเพราะว่าอาจจะบางคนบอกแต่อาจารย์ทำทำไมคนดูไม่เห็นเยอะเลยนะครับจริงๆมันไม่ได้สำคัญตรงนั้นนะครับมันสำคัญว่ามันเป็นภาระที่มันไม่หนักเกินไปอย่างเล็กอย่างน้อยเด็กก็อาจจะไปซ้อมเพลงมาหนึ่งเพลงระหว่างสัปดาห์นะครับแล้วพอถึงวันอาทิตย์เขามีการได้เล่นก็เป็นภาระที่เหมาะสมกับเขาว่าเขาเป็นเด็กอยู่นะครับอย่างนักเทศก็จะเตรียมเทศนะครับนักนมัสการก็จะไปเตรียมในที่เป็นของประทานความสามารถแล้วมันก็ไม่หนักเกินไปสำหรับเขาเพราะเขาเชี่ยวชาญนี่นะครับแต่ไม่ใช่ทำทุกเรื่องทำทุกอย่างนะครับการทำอย่างนั้นจะทำให้การรับใช้ไม่สนุกโดยเฉพาะผู้นำที่ชอบเอามาทำเองนะครับจำไว้นะครับว่าความสำเร็จก็ต่อเมื่อท่านทำสร้างใครสักคนมาทำแทนท่านได้โดยที่ท่านไม่ต้องทำนั่นเองนะครับนะครับผมเคยไปถามสัมมนาหนึ่งนะครับเรื่องบริษัทร้อยปีนะครับเขาบอกว่าผมผมมันเสีย สี่หมื่น บาทนะครับในค่าไปเรียนสามวัน พอผมก็คิดเสียดายเงินนิดนึงนะครับผมก็เลยไปถามคนที่เรียนมาแล้วบอกพี่เป็นยังไงบ้างไปเรียนเป็นยังไงบ้างเขาก็บอกว่าง่ายๆเลยก็คือว่าทำยังไงก็ได้ให้ตัวคนตัวของเจ้าของไม่อยู่แล้วบริษัทไปได้นะครับผมก็ได้เคล็ดลับนี้มานะครับแล้วผมก็รู้ว่าความสำเร็จของการรับใช้คือการสร้างสาวกไม่ใช่การที่มาทำเองทำเองทุกอย่างตั้งแต่จองอาหารต้อนรับจองร้านอาหารเก็บจานล้างจานจัดโต๊ะนี้นะครับเป็นผู้นำอย่างนี้นะครับท่านจะไม่มีสันติสุขเลยนะครับไม่มีความปลื้มปิติในชีวิตเลยแล้วก็จะนำความทุกข์ใจเนี่ยลงไปยังสมาชิกด้วยนะครับมันจะมีความเครียดเต็มไปหมดเลยนะครับสมาชิกก็ไม่มีใครรับภาระเลยเลยเหมือนลูกคนจีนให้เรียนอย่างเดียวนะครับซักผ้าก็ไม่เป็นทำอะไรก็ไม่เป็นสุดท้ายโตขึ้นเนี่ยก็กลายเป็นคนที่ไม่เติบโตเพราะว่าไม่มีภาระที่ต้องรับนะครับพี่น้องเห็นภาพเลยใช่ไหมครับว่ามีหลักการพระคัมภีร์ด้วยนะที่สอนเราให้เรารับภาระมากพอสมควรนะครับเด็กก็อาจจะแค่เก็บผ้าห่มล้างจานนะครับต้องไม่ถึงขนาดต้องทำมาหากินไปโบกแบกปูนไปโบกตึกอะไรอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นหลายครั้งนะครับเมื่อท่านเริ่มคริสตจักรเนี่ยท่านจำเป็นจะต้องระวังที่จะไม่เพิ่มภาระให้สมาชิกมากเกินไปกว่าที่เขาควรจะแบกนะครับตามขนาด ศักยภาพของประธานของเขานะครับผมแน่นอนนะครับผมอาจจะทำงานได้มากแต่ก็ไม่ได้แปลว่ามันควรจะเป็นมาตรฐานสำหรับทุกๆคนนะครับอาจจะเป็นเหมาะสำหรับบางคนบางคนก็จะไม่เหมาะนะครับแต่แน่นอนนะครับเราก็เหยียดได้นะครับแต่ว่าเราไม่ควรจะวางภาระจากผู้นำลงไปยังสมาชิกในเมื่อเขายังแบกไม่ไหวนะครับนี่เป็นเคล็ดลับหนึ่งนะครับที่จะทำให้งานรับใช้มีความปลื้มปิติมีความสนุกสนานเพราะว่ามันมีภาระที่ไม่ได้หนักมากนะครับเรื่องที่สองนะครับที่ผมอยากแบ่งปันก็คือว่า เราจำเป็นจะต้องสร้างเสียงหัวเราะในการรับใช้พระเจ้านะครับผมเองเนี่ยก็เป็นคนจริงจังนะครับแล้วก็ทำงานอย่างเต็มที่นะครับแต่ว่าผมก็จะมักจะมีมุกตลกบ้างนะครับที่ยิงมุกบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะครับให้ดูว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องเครียดเกินไปในการประชุมนะครับในการประชุมที่ผมจะเกี่ยวข้องด้วยนะครับผมก็จะมีมุกตลกอะไรบ้างนิดๆหน่อยๆที่มันเกิดความสนุกสนานนะครับผมจำได้อาจารย์บุ๊กประชุมเนี่ยเวลาประเมินเรื่องผลงานการนำนมัสการการเล่นกีตาร์ร้องเพลงนี้นะครับเขาก็จะมีมุกบอกว่าผลประเมินครั้งนี้มาจากประเทศเอธิโอเปียอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ตลกตลกกันไปเขาก็ขำกันมุกเดิมตลอดนะครับเส้นตื้นเหมือนกันนะครับเขาก็ตลกกันไปเรื่อยๆนะครับว่าอ๋อตลกดีนะประเมินการร้องของเขามาจากประเทศโรมาเนียอะไรประมาณนี้นะครับเขาก็จะหัวเราะกันก็จะได้ยินเสียงหัวเราะในการประชุมนะครับนี่คือสิ่งที่ดีนะครับในการรับใช้พระเจ้าไม่ควรจะเครียดเกินไปนะครับแล้วก็ไม่ควรจะเอาเป็นเอาตายกับการประเมินการประชุมจนเราลืมไปว่าเขาอุตส่าห์เสียสละเวลามาร่วมกันรับใช้พระเจ้าแล้วเขาก็ทำดีที่สุดแล้วนะครับไม่ต้องขนาดเอาเป็นเอาตายเหมือนบริษัทนี่นะครับพี่น้องพระเจ้าเองนะครับก็มีบุคลิกที่ชอบหัวเราะเช่นเดียวกันพี่น้องรู้ไหมครับในสดุดีบทที่สามสิบเจ็ดข้อสิบสามนะครับแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงพระสรวลต่อคนชั่วเพราะพระองค์ทอดพระเนตรเห็นวันของเขากำลังมาพระเจ้าเนี่ยหัวเราะใส่คนชั่วเลยนะหัวเราะขำเลยนะครับสดุดีบทที่สองข้อที่สี่พระองค์ผู้ประทับในสวรรค์จะทรงพระสรวลองค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงเย้ยหยันคนเหล่านั้นนะครับมีความเย้ยหยันคนชั่วด้วยนะครับคนที่ไม่ดีนะครับสดุดีห้าสิบเก้าข้อที่แปดบอกว่าโอ้ข้าแต่พระเยโฮวาแต่พระองค์ทรงหัวเราะเยาะเขาหัวเราะฮ่านะครับพระองค์ทรงเยาะเย้ยประชาชาติทั้งปวงไม่ยอมเห็นพระเจ้ามีอารมณ์หัวเราะด้วยนะครับเสฟัญญาบทที่สามข้อที่สิบเจ็ดบอกว่าพระเยโฮวาพระนะครับพระเยโฮวาพระเจ้าของเจ้าซึ่งอยู่ท่ามกลางเจ้าทรงมหิทธิฤทธิ์พระองค์ช่วยให้รอดพระองค์เปรมปรีเพราะเจ้าด้วยความยินดีพระองค์ทรงพำนักในความรักพระองค์ทรงเลิงโรจน์เพราะเจ้าด้วยร้องเพลงเสียงดังนะครับพี่น้องเคยดูฉากที่พระเอกนะครับได้รับคำตอบจากผู้หญิงที่จีบอยู่นะครับก็ โอ้โหแบบ yes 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 นะครับเลิงโรจน์ดีใจมากนี่นะครับนะครับพระเจ้าดีใจมีบุคลิกของความเปรมปรีหัวเราะนะครับอยู่ในบุคลิกของพระองค์นะครับผมเคยประชุมอยู่ในการประชุมบางที่นะครับผมผมรู้สึกถึงความเครียดมากเลยนะครับผมตัดสินใจที่จะไม่ไปอีกเลยครับเพราะว่าเขาไม่ได้บังคับหนึ่งนะครับสองก็คือว่ามันเครียดนะครับแล้วมันก็ใช้ระยะเวลานานมากๆจนแล้วก็ไม่ค่อยได้งานเท่าไหร่ผมก็เลยไม่ค่อยอยากจะไปประชุมเท่าไหร่นะครับ โอเคนะครับพี่น้องเห็นเลยไหมครับว่าพระเจ้ามีบุคลิกของความตลกนะครับมีบุคลิกของการหัวเราะผมเคยเล่าให้ฟังว่าเขามีเล่นมุกกันอยู่นะครับแล้วผมก็ถามพระวิญญาณว่าผมควรจะเล่นมุกอะไรดีผมเป็นสบเลยนะครับพระวิญญาณก็บอกว่าถามไปสิว่ายูดาสผิดอะไรนะครับแล้วเขาก็งงกันสุดท้ายก็พระวิญญาณก็เฉลยผมบอกว่าผิดแกมมานะครับเพราะต้องเป็นยูดูอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็งงโอ้โหพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับมีให้สติปัญญาในเรื่องของการเล่นมุกได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องที่สองที่สำคัญก็คือสร้างเสียงหัวเราะนะครับแบบพอเหมาะสมควรนะครับในในการประชุมต่างๆนะครับต่อมานะครับอย่างหนึ่งก็คือว่าหลายครั้งนะครับการประชุมเนี่ยการทำงานนี่นะครับพี่น้องต้องกระชับเวลาแล้วก็ตรงประเด็น เพื่อที่จะไม่ได้มันเป็นภาระมากเกินไปสำหรับบางคนที่เข้ามาแล้วเขารู้สึกว่าประชุมมันยืดเยื้อไม่ได้อะไรแล้วก็นั่นนะครับมันก็เป็นภาระหนักเช่นเดียวกันเหมือนที่ข้อแรกนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องต้อง ค่อยๆให้กิจกรรมทุกอย่างเนี่ยมันมันมีความนี่มากนะครับ ต่อมานะครับจากประสบการณ์อันนึงก็คือว่า มันควรจะมีกิจกรรมเพื่อความผ่อนคลายด้วยนะครับในคริสตจักรนะครับมีเสียงหัวเราะสนุกสนานหลายครั้งเนี่ยมันอาจจะเกิดจากการเล่นเกมสันทนาการนะครับบทเราเวลาไปงานฟื้นฟูเนี่ยครับเราก็จะเล่นเกมกันสนุกสนานเพื่อจะรู้จักกันนะครับจะได้มีความเสียงหัวเราะและความสัมพันธ์เกิดขึ้น นะครับมีกิจกรรมของการเล่นกีฬานะครับเข้าค่ายเล่นเกมแข่งขันนะครับสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นแล้วก็เต็มไปด้วยความสนุกสนานนะครับหลายครั้งอย่าไปจริงจังมากนะครับกับการเล่นเกมหรือว่าที่ที่มันต้องแบบทำตามโปรแกรมเป๊ะๆเพราะว่าจริงๆเนี่ยเราต้องการเสียงหัวเราะและความสนุกสนานและความสัมพันธ์นะครับพระเจ้าเนี่ยรู้ดีนะครับว่าหรือว่าการไปกินอาหารด้วยกันนะครับหรือว่าการไปอร่อยสัมพันธ์เนี่ยอาจจะทำให้เกิดความชูกำลังได้นะครับพระเจ้าก็รู้เรื่องนี้เนี่ยมนุษย์เช่นเดียวกันพี่น้องพระเจ้าทำด้วยนะมีกิจกรรมเพื่อความผ่อนคลายด้วยนะครับกิจกรรมนี้ผ่อนคลายผู้เผยพระวจนะนะครับที่เอลียานะครับโดนไล่ฆ่าโดยผู้หญิงที่ชื่อว่าเยเซเบลนะครับ นะครับแล้วเขาก็ท้อใจมากนะครับเดินเข้าไปในถิ่นทุรกันดารในหนึ่งพงศ์กษัตริย์บทที่สิบเก้าข้อที่สี่เป็นต้นไปนะครับ ท้อใจมากนะครับแล้วก็บอกว่าพอแล้วพระองค์โอ้ข้าพระองค์บัดนี้ขอเอาชีวิตข้าพระองค์ไปเถิดเพราะข้าพระองค์ก็ไม่ดีกว่าบรรพบุรุษหรอกอย่างนี้นะครับนอนหลับลงใต้ต้นไม้นะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยพระเจ้าทำไงรู้ไหมครับพระเจ้าก็ใช้วิกิจกรรมผ่อนคลายเนี่ยช่วยหนุนกำลังให้กับเอลียาด้วยนะครับท่านก็นอนลงใต้ต้นไม้จำพวกสนจูนิเปอร์ดูเถิดมีทูตสวรรค์องค์หนึ่งมาถูกต้องท่านและพูดกับท่านว่าลุกขึ้นรับประทานอาหารสิพี่น้องเห็นไหม มีการรับประทานอาหารนะครับก็มีขนมปังปิ้งบนก้อนหินร้อนและมีไหน้ำลูกหนึ่งผมไม่รู้ว่าน่าคงนะคือไม่ใช่เสิร์ฟขนมปังธรรมดานะเสิร์ฟขนมปังปิ้งบนก้อนหินร้อนด้วยนะครับมีมี presentation ด้วยนะครับเหมือนกับพวกเชฟอะไรอย่างเงี้ยนะครับมีขนมปังปิ้งบนหินร้อนเนี่ยนะครับมีไหน้ำลูกหนึ่งนะครับแล้วก็รับประทานอาหารดื่มแล้วก็นอนลงอีกนะครับทูตสวรรค์ก็แตะต้องเขาเป็นครั้งที่สองนะครับแล้วบอกว่าลุกขึ้นรับประทานอาหารสินะครับก็คือแตะต้องเขาเพื่อให้เขารับประทานอาหารพระเจ้ารู้ดีว่าหลายครั้งนะครับเมื่อเราอ่อนแรงอ่อนกำลังเราจำเป็นจะต้องมีความ recreation บ้างนะครับมีการกินสเต็กบนหินร้อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าชูกำลังเราด้วยของอร่อยนะครับหรือว่ามีกิจกรรมที่เราไปสนุกสนานกันบางทีนานๆอาจจะชวนทีมงานไปดูหนังดีๆกันสักเรื่องนี้นะครับจะได้มีความปิติยินดีเกิดขึ้นนะครับพี่น้องในกลุ่มต่างๆก็จะมีการจัดค่ายไปกินข้าวหลังเลิกโบสถ์มีการไปไปทำภารกิจแล้วก็ไม่ใช่ไปทำภารกิจอย่างเดียวนะครับไปทำภารกิจต่างจังหวัดก็แวะไปเที่ยวบ้างไปกินของอร่อยที่จังหวัดนั้นบ้างนะครับมันก็ทำให้ชีวิตเนี่ยมันรับใช้ด้วยความสนุกสนานแล้วมันก็สนุกใครๆก็อยากไปร่วมด้วยนะครับ นะครับไม่จำเป็นต้องโอ้โหไปถึงห้ามแวะเลยนะแล้วก็ รับใช้เสร็จต้องกลับเลยนะจริงจังเนี่ยเราไม่ทำแบบนั้นนะครับแต่ทางท่านท่านอาจจะเครียดเกินไปนะครับสมาชิกก็เลยอาจจะแบบหน้าตาเหี่ยวเหี่ยวเหี่ยวนะครับต่อมานะครับอีกเรื่องนึงนะครับเป็นประเด็นสุดท้ายก็คือว่าเราจำเป็นจะต้องอยู่ในการเต็มล้นของพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับเอเฟซัสบทที่ห้าข้อสิบแปดอย่าเมาเหล้าองุ่นซึ่งทำให้เสียคนแต่จงประกอบด้วยพระวิญญาณนะครับพระคัมภีร์บอกว่าอย่าเมาเหล้าแต่ให้เมาพระวิญญาณแทนนะง่ายๆนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็คือว่าในกิจการบทที่สองข้อสิบสามนะครับคนก็เยาะเย้ยว่าคนพวกนี้เมาเหล้าองุ่นใหม่เปโตรก็บอกว่าคนพวกนี้ไม่ได้เมาหรอกนะครับแต่ว่าเป็นเวลาสามโมงแค่นั้นเองนะครับพี่น้องประสบการณ์ในคริสตจักรนะครับเมื่อมีการเทล้นของพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยจะนำความชื่นชมยินดีนะครับเหมือนคนเมาเหล้าเลยนะครับเข้ามามีความสนุกสนานเต็มไปหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราเนี่ยนะครับคริสตจักรเนี่ยที่หลายครั้งเนี่ยมันเต็มไปด้วยความเครียดนะครับความกดดันผมจำได้ว่าผมมาจากโบสถ์เดิมนี่นะครับพอผมมาโบสถ์ที่เชื่อเรื่องด้วยไฟเนี่ยบางคนก็พูดมาว่ารับใช้พระเจ้าสนุกมากเลยผมก็นั่งคิดในใจผมว่ามันสนุกตรงไหนนะครับมันไม่สนุกเลยนะครับต้องมากรอกเอกสารต้องมาทำเป้าอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับไม่สนุกเลยนะครับแต่ความเป็นจริงก็คือว่าเพราะว่ามันขาดการเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์พี่น้องเอเมนไหมครับการเต็มล้นเทล้นของพระวิญญาณบริสุทธิ์มานี้นะครับมันจะมีความสนุกสนานมันจะมีความประสบการณ์แห่งการเต็มล้นเมาไม้นะครับแล้วก็ออกไปทำด้วยมีกำลังเป็นอย่างมากนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญมากๆเนี่ยก็เรื่องคือเรื่องของการเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ในการที่เสด็จมาสถิตของพระวิญญาณนะครับผมก็เลยอยากจะฝากวันนี้วันนี้จบเร็วนิดนึงเป็นหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องของการที่พี่น้องเนี่ยจะมีโอกาสได้เป็นคนที่ รับใช้ด้วยความปลื้มปิติชื่นชมยินดีนะครับไม่ได้เต็มไปด้วยความทุกข์ใจเต็มไปด้วยความเครียดนะครับสิ่งต่างๆการรับใช้ก็จะเกิดผลเพราะว่าคนก็อยากเข้ามาร่วมมากขึ้นไปพันธกิจไหมโอ้มันสนุกมากเลยอ่ะอยากไปอีกนะครับเขาก็รู้สึกว่าเออมีเพื่อนคุยไปกินข้าวกันไปรับใช้ก็ไม่ได้หนักอะไรมากมายนะทุกคนช่วยกันทุกคนแล้วก็กลับมาเดินทางกลับมามีความสุขจังเลยอยากไปอีกนะครับบางคนอาจจะติดการรับใช้ไปเลยนะครับหรือว่าอยากมาประชุมกับอาจารย์จังเลยเพราะมันสนุกมากเลยคุยกันขำไปหมดเลยมันสนุกเลยอยากจะอยู่ประชุมต่อพี่น้องเข้าใจไหมครับแต่ถ้าสมมุติว่าโอ้ โอ้โหโปรแกรมเพียบเลยไอ้นี่ก็ต้องส่งไอ้นี่ก็บังคับอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับวางภาระหนักบนเขาแล้วเขาก็ไม่อยากจะมาโบสถ์เพราะว่ามันรู้สึกว่ามันเป็นภาระพี่น้องบางทีนะครับสื่อสารจากผู้นำเนี่ยมันเป็นเรื่องสนุกนะแต่พอท่านเนี่ยมีวิญญาณฟาริสีนะครับมีวิญญาณแบบสไตล์ศาสนาเนี่ยท่านก็บังคับคนว่าต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้เต็มไปหมดเลยนะครับไม่เข้าใจแก่นแท้ว่าจริงๆเนี่ยมันคือเรื่องอะไรเช่นสรุปคำสอนเนี่ยก็อาจจะไประบุที่มันโอ้โหมันซีเรียสมากเลยนะต้องทำอะไรจริงจังมากนะครับบางคนอาจจะทำข่มมาพิมพ์มาหนึ่งหน้ากระดาษท่านอาจจะสามคำก็ไม่เป็นไรนะครับเอาที่เขาสะดวกเอาที่เขาทำไหวนะครับก็จะได้ไม่เป็นภาระหนักมากเกินไปแล้วก็รับใช้ด้วยความปลื้มปิติและความชื่นชมยินดีนะครับผมก็น่าจะแบ่งปันเรื่องหัวข้อนี้รับใช้สิบสี่นี่นะครับเรื่องให้เราสนุกสนานในการรับใช้นะครับไปประมาณเท่านี้